มาตัดผมหน่อยนะครับ ตอนนี้สภาพแม่งเป็นโจรแล้ว ผมมันไม่เป็นทรงเลยอะเพิ่งรู้เนี่ยว่าศาสตร์การตัดผมมันลึกล้ำขนาดเนี้ย
เสียงเหมือนตอนนั้นนะ
เดี๋ยวเนี่ย
มันเป็น skill โชว์เท่ของพี่
เฮ้ยมันไม่ร้อนเลยพี่
รออย่างลองทำล่ะ
เตรียมน้ำก่อน
เดี๋ยวดังให้เดี๋ยวดังให้
พี่ตัดผมหน่อย
เอาไงครับไอ้
สวัสดีครับ
มาดีมาดีมาดีมาเลย
โอ้แม่งผมฟูเป็นโจรแล้วเนี่ยตอนนี้
ไปไหนมาเนี่ย
ไม่ตัดเพิ่งกลับมาพี่กลับบ้าน
นั่งเลย
กลับกรุงเทพ ตรงเดิมนะครับ
จัดไป รอบนี้มายาวเลยเนี่ย
โกนหนวดเลยนะพี่
ฉีดตรงทรงเดิมเป็น high fade เนาะ
ครับผม
โอเคจัดไป
มาตัดผมหน่อยนะครับ ตอนนี้สภาพแม่งเป็นโจรแล้ว ผมมันไม่เป็นทรงเลยอะ
เดี๋ยวตัดออกไปนี่เป็นอีกคนหนึ่งแน่นอน
ไม่ได้ตัดมาเดือนหนึ่งแล้วพี่นะ
เดี๋ยวพี่เซตให้เลยเนาะ
ได้พี่
ไปไหนต่อปะเนี่ย
ไปยังไม่รู้เลย
เซตไว้ก่อนก็ได้
Okay.
เอาหล่อๆเลยนะ
อืมตัดเลยครับ
เผื่อคืนนี้จะได้ไปเที่ยวใช่ไหม <laughs> หรือเปล่า
จากวงการมานานแล้วพี่
High fade comb over
คืออะไรพี่
ก็เป็นทรงแสกข้างแหละที่เราตัดประจำอ่ะ แต่ก็คือด้านข้างมันจะยกสูงมันจะเป็นการเล่น fade มันเป็นการตัดแนวคล้ายๆวินเทจอะไรเงี้ย
เอามันต้องมีแบบสูตรด้วยเหรอนึกว่าตอนแรกว่าแค่แบตเตอรี่ถ่ายๆให้มันขาวๆพอแล้ว
Okay.
Barber ยุคเก่าเขาก็เหมือนประมาณว่าตัดตามที่เขาเคยเรียนมาเป็นทรงแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วก็จบทรงไปแต่ barber ยุคใหม่สมัยนี้เขาคือเขาก็จะร่วมออกแบบไปกับลูกค้าไงนึกออกปะ พอออกแบบไปกับลูกค้าเสร็จปุ๊บเนี่ยผลออกมาคือเราทำให้ลูกค้าพอใจ ตัวเราเองก็พอใจนั่นแหละคือ success นั่นคือคติยุคใหม่ นึกออกปะ
อืม
มันอยู่ที่ทัศนคติของคนด้วย บรรยากาศก็จะไม่ใช่อย่างนี้นะถ้าเป็น barber อะ barber ยุคเก่าก็จะเหมือนประมาณว่า นั่งในห้องอะไรนะ ห้องเงียบๆห้องเชือดอะไรอย่างเงี้ย
น่ากลัวน่ากลัวหน่อย
อันนี้จากที่พี่พิสูจน์เองนะ ส่วนที่อื่นก็คงจะไม่ใช่อย่างนี้ละ
Okay.
เพิ่งรู้เนี่ยศาสตร์การตัดผม
ของเรานี่ก็ไม่ใช่ของเราก็ไม่ใช่วินเทจนะ
Nope.
หรอ
ของเราก็เป็น modern วินเทจ
Wow.
ประมาณนี้
เพิ่งรู้เนี่ยว่าศาสตร์การตัดผมมันลึกล้ำขนาดเนี้ย น่าจะว่าแค่ตัดให้สั้นๆเป็น ตรงจบ
เทพมาแล้วก็ถนัดพวก ทำพวก sound พวกสอนวิทยุนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อะอะไรนะพี่ถนัดพวกสาวเหรอ
อืมได้เหรอะ
โอ้พี่ผ่านมากี่ศพแล้ว
เลิกแล้วโตแล้ว เน้นทำมาหากิน วันก่อนเพื่อนยังบอกเลยมึงไม่มีทางจีบสาวเป็นหรอกไอ้เบสบอกงี้พี่ก็เลยถามมาว่าทำไมอะ บอกพี่ซื้อจนเคยชินอย่างนั้นอีก
พี่แม่งเสียวอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
ที่เวลาโกนหนวดอย่างเงี้ยนึกถึงนะหนังแบบสยองขวัญสมัยก่อน
นี่ทอสเหรอ
เออ น่ากลัวนะ
ไม่กลัว
ผมเป็นคนไม่ถูกอะไรกับมีดโกนด้วย
ทำไม
แม่งแบบระคายเคือง
มันคลายเครื่องง่าย
อ่อนโยนแล้วจุดสั้นเลย
ที่ผสมเองอ่ะมันเป็นพวกโลชั่นแล้วก็ที่นวดอะไรพวกนี้มันโกนง่าย
อารมณ์เหมือนโฟมอะเหมือนโฟมโกนหนวดเหรอ
ก่อนหน้านี้เคยใช้โฟมแต่ว่า พอใช้ไปแล้วมันแห้งไว
อ๋อไม่ทัน
อืม ไม่ทัน
Okay.
กลัวเสียว
<laughs>
เสียวหลับตา
เสียวเหมือนตอนนั้นมา
เสียวมาก
ตอนขับรถจะชนเนี่ย
แต่นี้ยังดีผมคนเองยังเลือดอาบเมื่อกี้
รีแลกซ์เลยนะครับ
ร้านนี้เขาดีจริงๆรีแลกซ์ให้ด้วย นึกว่ามา นวดหน้านึกว่ามาสปาหน้า
สปา
เอาจริงวะพี่ขั้นตอนนี้พี่จ้างพนักงานผู้หญิงก็ดีนะ
<laughs> อยากได้ช่างผู้หญิงเหมือนกันเนี่ย
ไม่ต้องช่างมันนวดอย่างเดียวพอ
ได้ช่างผู้หญิงมาแบบช่างผู้หญิง เป็นช่างใหญ่เลย โอเคไหมครับด้านข้างเนาะ
โอเคครับ
ด้านข้างไล่ไปด้านหลัง
สวยงาม พี่เป็นผู้เป็นคนขึ้นไหมครับจากเป็นโจรตอนแรก
เรียบร้อยครับ
ตัดทิ้งเลย เท่าไหร่พี่
100 บาท
โคตรถูก ตัดจากกรุงเทพนี่น่าจะประมาณ500แต่20เป็นไรไหมเนี่ย
อ๋อมาเลยดีเลยครับไว้รอลูกค้า
Okay.
1 2 3 4เนี่ยหายไปใบหนึ่งอีกอ่ะนะครับผม
ขอบคุณครับรีบกลับมาเนี่ย
ไม่รีบไม่รีบ
เดี๋ยวมีอะไรพิเศษพิเศษให้ดู
อะไรวะ
<laughs>
มีอะไรวะเนี่ย
มันเป็น skill โชว์เท่ของพี่
ไหนไหนทำได้
เคยเห็น zippo ป่ะรู้จัก zippo ป่ะ
รู้
พี่ชอบเล่น zippo บ่อยๆพี่มี trick ให้ดู ดู
เฮ้ยทำไงวะ
เอางาน
ไม่ร้อนเหรอพี่
<laughs> ไม่ร้อนไม่ร้อน
แม่นึกว่านิ้วไหม้ไปแล้ว
ไม่ธรรมดาอยากลองมาล่ะ
โอ้ผมจะทำได้เหรอนึกถึงไอ้เนี่ยเมื่อก่อนเคยเล่นเกม King of Fighter ป่ะครับพระเอกอ่ะ มันจุดไฟที่นิ้วอ่ะ
อ๋อ เรียวใช่ป่ะเรียวคุซานางิป่ะ
คุซานางิเคียว
炎がお前を呼んでるぜ。
โคตรเหมือนนะเฮ้ยมันไม่ร้อนเหรอพี่
ไม่ร้อนอยากลองทำมาล่ะ
พี่สอนผมในขั้นตอนเลย
โอเคเดี๋ยวพี่บอกทีให้
แล้วผมจะไม่มือไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นไร ไม่ <laughs> เป็นไรน้ำมี
จริงเหรอ เฮ้ยปอนเตรียมน้ำไปเลยเตรียมราดพี่เลย
เดี๋ยวพี่สอนให้เดี๋ยวพี่สอนให้ มันเป็น trick Zippo อย่างหนึ่งเขาเรียกว่าท่า face torch ก็คือการที่เราจุดไฟให้มันติดนิ้วเนี่ยนึกออกไหม คืออย่างแรกเลยอ่ะการจับเราต้องจับอย่างนี้ นิ้วกลางกับนิ้วโป้งเนาะ
Okay.
แต่นิ้วชี้เราอ่ะให้มันขนาบอยู่อย่างนี้ แล้วสะบัดลง พอเราสะบัดลงเสร็จปุ๊บเราสะบัดมันขึ้นมาอย่างเงี้ย น้ำมันจากตัว zippo อ่ะมันจะมาติดอยู่กับนิ้วแล้วนิ้วเราอ่ะจะไปขูดกับตัวเนี่ย ตัวจุดอ่ะพอดีปุ๊บเสร็จปุ๊บพอมันเกิดประกายไฟมันก็จะติดขึ้นมา นึกออกป่ะแล้วก็สะบัดเก็บแล้วก็สูบ
แล้วแต่ที่แต่ผมเห็นพี่ค้างไว้ตั้งหลายวิมันไม่ร้อนเลยเหรอ
ถามว่าร้อนไหมมันก็ร้อนนิดเดียวแต่มันก็ไม่ได้ร้อนมากอ่ะนึกออกป่ะ
แล้วพี่ไม่กลัวมันแบบลามปุ้งเต็มตัวเหรอดูในหนังนั่งเต็มตัวเลย
ไม่ ไม่เคียวเลยเคียวคุซานางิไง ต้องก็ต้องอย่างนั้นอ้าวลองต้องลองเชื่อพี่
นั่นการ์ตูน ยังไงนะ
มันจะเป็นเสน่ห์ในตัวของอีกของตัวเองอีกแบบหนึ่ง
ยังไงนะนี่เหรอ
จับอย่างนี้
นี่เหรอ
อย่างที่บอก
เขาสะบัดนี่เหรอ เตรียมน้ำก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวดำให้เดี๋ยวดำให้
ลาดนิ้วเลยนะ
จับอย่างนี้เดี๋ยวพี่สอนใหม่ นิ้วต้องขนาบอย่างนี้
ผมจะไม่โดนไฟคอกใช่ไหมพี่
ไม่โดนไม่โดน
ป๊อต
เอ้ยไม่ต้องกลัวน้ำมีเดี๋ยวเทใส่ให้ถ้าเกิดว่ากลัว
เหี้ยยังไงวะ
เดี๋ยวก็สะบัดขึ้น สะบัดขึ้นลงนะขึ้นลงสะบัดข้อมืออย่างเงี้ย
เนี่ย ไม่เอาอะป๊อตไม่เอาไม่กล้ากลัว กลัวเฮ้ยแต่มันโคตรเท่เลยว่ะพี่ฝึกยังไงวะ
มันจริงๆมันมีหลายท่าพี่ก็ดูตามอยู่ตรง YouTube อะไรพวกนี้อะไร แต่ว่าถามว่าพี่โปรไหมพี่ยังไม่โปรมากก็หัดเล่นไปแล้วก็สะสม zippo ด้วย แล้วก็คือพี่ว่ามันเป็นเสน่ห์ของพวกผู้ชายนึกออกไหม
อ๋อ
บางคนก็เขาก็เล่นกลให้สาวๆดูอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่ถ้าเราแบบจุดไฟแช็กปุ๊บ like a boss like a boss
เล่นเล่นจำจี้อย่างเดียวพอแล้ว พี่ฝากอะไรหน่อยว่าคนที่เขาอยากฝึกเงี้ยมันมีอันตรายมีอะไรไหม
โอเค ถามว่าอันตรายไหมคือ มันก็อันตรายนะฮะถ้าทางที่ดีก็ฝึกเป็นท่า basic ไปก่อนพอเราเริ่มชินท่านู้นท่านี้เสร็จปุ๊บเราอยาก advance ขึ้นเราก็ค่อยๆฝึก
Okay.
แต่ในที่นี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าการสะบัดแต่ละครั้งเนี่ยน้ำมันมันก็จะกระเด็นออกมาบางทีมันอาจจะเยิ้มลุกมือก็ระวังด้วยแล้วกันเนาะ
เลยครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับแล้วก็ฝากที่ร้านเลย
Barber Best ครับอยู่จังหวัดสุโขทัยครับข้างวิทยาลัยเทคนิคสุโขทัยครับผมเรียนเชิญตัดผมได้เลย
ใคร ใครมาเที่ยวสุโขทัยก็มาตัดได้นะครับให้พี่เขาจุดบุหรี่ให้ก็ได้เท่
ใช่ <laughs>
นะใช้นิ้วจุดนะครับโอเคบ๊ายบายฝาก
บ๊ายบายครับขอบคุณมากครับ
กด sub กันด้วย